สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับ ผมที่ปรึกษาการขายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับ วันนี้ขออนุญาตมาโชว์ตัวรถเนี่ย เดิมๆ เอ็กซ์ แอล Plus รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมที่ขายดีมากนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยรีวิวตัวรถเดิมๆให้กับทางลูกค้าดูเลย วันนี้ผมจะมาเอาให้ดูเลยว่าตัวรถเดิมๆก่อนแต่งจะมีออปชันอย่างไรนะครับ แต่ว่าก่อนที่รับชมคลิปดีๆในฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Ford Fun Channel ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าตัวนี้จะมีออปชันอย่างไรครับเชิญเลยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ รุ่น Cab เอ็กซ์ แอล Passport เนี่ยตัวนี้เนี่ย มาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับ ตัวนี้มาพร้อมเกียร์ หก สปีด เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับ มีให้ลูกค้าเลือกเลยทั้งหมด สี่ สี จะเป็นสีดำ สีขาว สีแดง และสีบรอนซ์เงินครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport ตัวนี้คือราคาเนี่ยดีที่สุดในตลาดเลยครับลูกค้า แล้วก็ตัวออปชันตัวรถก็จะมีความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถุงลมนิรภัย สอง ลูกหน้าครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ช่วงล่างชัสซีที่เป็นท่อนเดียวกันทำให้การทรงตัวของตัวรถตัวนี้เนี่ยดีมากเลยครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ทำให้ เอ็กซ์ แอล Plus Sport เราขายดีมากครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าตัวรถเดิมๆจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มต้นจากตัวกระจังหน้าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูสีดำเงาครับ ตัวกระจังเนี่ยจะเป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถเลยครับ ขอบกระจังจะมีด้านบนจะมีตัวหนังสือจะเป็นเหมือน ช่องช่องใส่ตัวหนังสือ Acrylic Ranger นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นรวงผึ้งระบายอากาศระบายความร้อนดีๆแบบนี้เลยครับ ตรงกลางก็จะเป็นตัว โลโก้ FORD ของเราครับ แล้วก็ตัวกันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้เนี่ย ไฟตัดหมอกตัวนี้เนี่ยไม่มีนะครับ ก็คือเดิมๆจากโรงงานรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกลูกค้าท่านใดต้องการแถมเพิ่ม เรายินดีจัดให้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นตัว multi-reflector ครับ ตัวหลอดจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็น แอล อี ดี สีส้มแบบนี้เลยครับลูกค้า ไฟตัวนี้ส่องสว่างยามค่ำคืนได้ดีมากเลยนะครับ ฝากระโปรงด้านบนก็ จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ เรียบๆอย่างนี้เลยครับ ลูกค้าสามารถใส่สกู๊ปเพิ่มได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัวล้อแม็กเดิมๆจะเป็น ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กห้าก้านสีดำเงาครับ ล้อเดิมของ Ford เนี่ย Ford จะให้เป็นตัว Bridgestone เลยนะครับ สเปคยางตัวนี้นะครับจะเป็น สอง หกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็ยางก็จะเป็นเดิมๆแบบนี้เลยครับลูกค้าด้านบนจะเป็นตัวสกู๊ปโชว์เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรครับ แล้วก็เกียร์หก สปีดมาพร้อมไฟเลี้ยวสีส้มอย่างนี้นะครับ กระจกข้างจะเป็นสีดำครับ ด้านข้างมิติด้านข้างเนี่ยผมลองเปิดประตูให้ดูว่ามิติตัวช่องแคบกับคู่หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือตัวมิติของตัวคู่หน้านะครับกับช่องแคบ ภายในก็จะมีความหรูหราแบบนี้เลยครับ มีจอทัชสกรีนด้านในให้ด้วยครับ จอแท้จากโรงงานเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้กับทางลูกค้าด้วย สอง จุด และช่องเสียบไฟบ้าน สิบสอง โวลต์ด้วยครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์หก สปีดของเราครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัยจะเป็น สอง ลูกหน้า นะครับแอร์แบ็กจุดนี้ กับจุดนี้เลยครับพวงมาลัยเองก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass เริ่มต้นมันจะเบาออกตัว เริ่มต้นจะเบามากครับ ขับไปเรื่อยๆเนี่ยจะหนักขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นมัลติฟังก์ชันสามารถจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อ Siri Apple CarPlay Android Auto มาเชื่อมที่จอตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ มี Navigator ในจอด้วยครับลูกค้า ตัวนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนเลยครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้า แต่ว่าเป็นผ้าที่ไม่เก็บฝุ่นนะฮะ ผ้าตัวนี้ใช้งานได้ดีมากครับ แล้วก็ผมจะแถมเพิ่มให้เป็นตัวผ้ายางด้านล่างอยู่แล้วนะครับ เบาะแคปก็จะมีเป็นเบาะแคปเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยครับ บันไดข้างเดิมๆจากโรงงาน สีดำด้านอย่างนี้นะครับ จะมีความแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยครับ ช่องแคปของเจ้าตัวนี้ก็จะมีความกว้างเป็นอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูพื้นที่กระบะไลเนอร์ด้านหลังว่าจะเป็นอย่างไรครับ ตัวกระบะไลเนอร์เนี่ย ลึกลึกที่ ห้าร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สามารถบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะครับ ผมจะแถมเป็นกระบะไลเนอร์เดิมๆจากโรงงานให้อยู่แล้วนะครับ มีความแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยครับ ด้านหลังก็จะโชว์ตัวสติกเกอร์ Ranger แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ อาร์ Passport นะครับ กันชนจะเป็นกันชนเดิมจากโรงงานสีดำสีเดียวกับตัวรถครับ ครับ แล้วก็จะมียางอะไหล่กับลูกค้าด้านล่างด้วยนะครับ นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานจริงได้ดีมากครับ ขายดีมากเลยนะครับ ลูกค้าตัวนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้าตัว Cab เอ็กซ์ แอล Passport สีดำรุ่นยอดนิยมของเรารุ่นนี้เนี่ยลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นสามารถโทรหาผมได้เลยเบอร์โทรจะเป็น ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หก แปด หนึ่ง สาม หรือจะมาหาผมที่ฟอร์ดพระประแดงยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขออนุญาตฝากโปรโมชั่นดีๆให้กับทางลูกค้าเลยครับรุ่นนี้เนี่ยดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทครับหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นโปรราคาพิเศษที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนะครับเรายินดีจัดเต็มให้ทุกอย่างเลยครับโปรโมชั่นเราเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงบ้านท่านเลยนะครับจองกับเราไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ